จากสถานการณ์ปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชน ระบบเศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงการท่องเที่ยวของประเทศ ทั้งนี้จากนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในด้านการสนับสนุนรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญของชาติ การพัฒนาประเทศ การบรรเทาภัยพิบัติ และการช่วยเหลือประชาชน กองทัพบกได้จัดกำลังพล ยุทโธปกรณ์ ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีรายละเอียดดังนี้ จัดตั้งกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ณ สโมสรยอดทัพบันเทิง กองพลทหารราบที่เจ็ด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่ออำนวยการบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง ร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน กำหนดแนวทางในการดำเนินงานประกอบด้วย ห้า ยุทธศาสตร์ ได้แก่ ยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ ยุทธศาสตร์การป้องกันไฟป่า ยุทธศาสตร์การจัดการเชื้อเพลิง ยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไฟป่า ยุทธศาสตร์การดับไฟป่า รวมทั้งกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานที่สำคัญคือ จำนวนวันที่ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานลดลง จำนวนพื้นที่ที่เกิดไฟป่าลดลง และจำนวนจุดความร้อนลดลง ภาพรวมการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า จะทำหน้าที่ในการวางแผน วิเคราะห์ กำหนดแนวทาง ติดตามสถานการณ์ประจำวันในแต่ละพื้นที่ โดยในแต่ละจังหวัดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดบริหารงานแบบ Single Command ในกรอบการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ซึ่งจะทำให้การสั่งการ การมอบหมายภารกิจ การใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์มีความเหมาะสม รวดเร็ว สอดคล้องกับสถานการณ์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยในขั้นตอนการปฏิบัติมีรายละเอียดดังนี้ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า ประเมินสถานการณ์และวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบตรวจจับ และข้อมูลภาคพื้นจากหน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เมื่อตรวจพบพื้นที่เกิดไฟป่า กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าจะแจ้งข้อมูล พิกัด เป้าหมาย ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เมื่อได้รับการประสาน กำลังภาคพื้นจะเข้าปฏิบัติต่อที่หมายทันที ทั้งนี้ หากไฟป่าลุกลามขยายเป็นวงกว้างจนไม่สามารถควบคุมได้ และการเข้าถึงยากลำบาก กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าจะสั่งอากาศยานขึ้นบิน เข้าสนับสนุนปฏิบัติการสกัดกั้นแนวไฟณจุดกำเนิด โดยบรรทุกน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด ไปทิ้งน้ำดับไฟจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ภายหลังการดับไฟป่าแล้วเสร็จ จะใช้โดรนจิตอาสาเพื่อประเมินผลการปฏิบัติภาพรวม พร้อมจัดชุดเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าซ้ำ ทั้งนี้กรณีสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการทำฝนเทียม จะเข้าปฏิบัติการเพิ่มความชื้น เพื่อจำกัดพื้นที่ความเสียหายให้กระทบกับประชาชนและทรัพยากรธรรมชาติน้อยที่สุด นอกจากการปฏิบัติภารกิจเพื่อเฝ้าระวังและสนับสนุนการควบคุมไฟป่าและหมอกควันแล้ว กองทัพภาคที่ สาม ร่วมกับกองทัพอากาศ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการเชิงรุกเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างยั่งยืนดังนี้ ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันแก้ไขไฟป่าและหมอกควันจำนวน หกร้อยห้าสิบห้า ครั้ง การดำเนินงานควบคุมไฟป่าและไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆ จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง สร้างแนวป้องกันไฟป่าจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า ครั้ง สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดินจำนวน แปดสิบสอง ครั้ง ลาดตระเวนป้องปรามป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน ห้าร้อยแปดสิบห้า ครั้ง จากการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดีขึ้นตามลำดับ เมื่อเปรียบเทียบกับในห้วงปีที่ผ่านมา ดังนี้ จำนวนวันที่ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินเกณฑ์มาตรฐาน ในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนมีปริมาณลดลงร้อยละ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง มีปริมาณลดลงร้อยละ สิบหกจุดสามหนึ่ง จำนวนพื้นที่ที่เกิดไฟป่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพื้นที่เกิดไฟป่าจำนวน แปดหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ ลดลงร้อยละ สามสิบห้าจุดหกสอง จำนวนพื้นที่เกิดจุดความร้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดจุดความร้อนจำนวน หกหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด ลดลงร้อยละ ห้าสิบสองจุดหกศูนย์ กองทัพบกจะดำรงความต่อเนื่องในการใช้ศักยภาพ ทั้งในด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ สนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาล ในการขับเคลื่อนภารกิจพัฒนาประเทศ การช่วยเหลือประชาชน และการบรรเทาสาธารณภัยอย่างเต็มขีดความสามารถ รวมทั้งการบูรณาการและประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการและภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ